กว่า 60 ปีแล้วที่พระผู้เป็นพ่อของแผ่นดิน ทรงมุ่งมั่นทุ่มเทพระราชฤทัยและพระวรกาย เพื่อทรงงานหนักให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วหล้าได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะการแก้ปัญหาของเกษตรกร ทรงประยุกต์องค์ความรู้ทางวิศวกรรมมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต จนนำไปสู่ความก้าวหน้าในการพัฒนาเครื่องจักรกลเกษตรการแปรสภาพผลิตผลเกษตรและการอนุรักษ์พลังงาน ด้านการพัฒนาเครื่องจักรกลเกษตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำควายเหล็กหรือรถแทรกเตอร์แบบสี่ล้อมาเป็นตัวอย่างในการไถดินเพื่อเตรียมแปลงนาตั้งแต่ปี 2504 ทรงทดลองขับด้วยพระองค์เองและพระราชทานคำแนะนำเพื่อปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทย ทรงมีพระราชดำริให้วิจัยและพัฒนาเครื่องสูบน้ำแบบต่างๆสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในชนบท ทรงพระราชทานแนวทางให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันแบบสหกรณ์เพื่อแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ทรงสร้างโรงสีข้าวตัวอย่างสวนจิตรลดาวิจัยการสีข้าวและการเก็บรักษาให้ได้ผลดีที่สุด นอกจากนี้ทรงให้สร้างโรงนมสวนดุสิตขึ้นเพื่อผลิตนมผงแก้ปัญหานมสดล้นตลาดด้วย ด้านวิศวกรรมพลังงานเพื่อการเกษตร ทรงตระหนักถึงปัญหาของการขาดแคลนพลังงานในอนาคต ทรงมีพระราชดำริให้ทดลองการใช้ลมน้ำและแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานทดแทน และทรงให้ศึกษาการนำผลผลิตทางการเกษตรมาใช้แทนน้ำมันเพื่อผลิตก๊าซโซฮอลและดีโซฮอล นอกจากนี้ยังทรงสนับสนุนการวิจัยเพื่อนำน้ำมันปาล์มมาใช้แทนน้ำมันดีเซลในเครื่องจักรกลเกษตร และทรงจดสิทธิบัตรเพื่อรักษาผลงานไว้ให้เป็นสมบัติของคนไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถ และความเข้าพระราชฤทัยถึงแก่นแท้ของศาสตร์ด้านวิศวกรรมเกษตร สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมเกษตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้เป็นพ่อนักพัฒนาวิศวกรรมเกษตรไทย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์สืบไป